เอามาซ้อนกันทำไมล่ะ
ซ้อนเลยเฮ้ย ทางก่อน เขาถ่ายอยู่เราไม่เป็นที่ระลึกไงไปดูอะไร
ไปดูที่แคนาดา
ไม่ใช่ไอ้ปลายเขาจะดู เดี๋ยวจะมีมีมีนะเปล่า มีเมลเปล่าเดี๋ยวจะส่งทางเมล
อีเมล
มีเมลเปล่า
อ๋อ
มีอยู่แล้วคน
Yeah, I can send you by email. I, I give you my email.
เขาจะให้
ไม่เอาไม่มีเมล
ไลน์หากันอ่ะไลน์คุยกัน
ไม่เอา ยิ่งเรียนรู้เรื่อง
คุยกันยิ่งจะเป็นเรื่องยิ่งคนตาบอด
ไปคบกันแค่นี้พอไปคบเป็นบ้าน เพราะเราไม่รู้เรื่องพูดกันไม่รู้เรื่องยิ่งไม่เห็นตัวยิ่งภาษาใบ้ไม่ออกเลยอะ
มองหน้ากัน
ไม่ใช่เธอส่งโทรศัพท์แล้วเธอจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย มันไม่ออก เดี๋ยวไปเทที่ไหนดิ เดี๋ยวเทที่ไหน
We I'll, I'll wash it.
กินไม่หมด